บทที่ 2354 มองไปที่ใบหน้าของผู้หญิงทั้งสามคนนี้ Jiang Feng รู้ว่าพวกเขาถูกวางยาพิษ แต่มีเพียง2 เม็ดของโมนินดันที่ Jiang Feng กลั่นอันหนึ่งมอบให้คุณปู่และอีกอันมอบให้กงหลิงซาน ตอนนี้ Jiang Feng ไม่มีวัตถุดิบสำหรับเขาและวัตถุดิบทั้งหมดอยู่ในบ้านหลังเก่าแม้ว่าจะถูกขัดเกลาใหม่ก็ไม่มีทางวิธีเดียวในตอนนี้คือการล้างพิษด้วยเข็มเงินเจ้ามีพิษชนิดใด Jiang Feng ถาม พิษของจิ้งจกข้างนอกจิ้งจกปิดปากรูด้วยลิ้นของมันและมันก็เป็นพิษหลังจากสูดดมเป็นเวลานาน หญิงหลงพูดอย่างอ่อนแรง Jiang Feng พยักหน้า เมื่อเขาเข้ามาในตอนนี้ Jiang Feng สามารถตรวจพบพิษในปากของจิ้งจกได้แล้วดูเจ้าสามคนนี้สิถ้าไม่ล้างพิษคงลำบากแน่ หลงหลงฉันต้องล้างพิษคุณฉันต้องดำเนินการอย่างเร่งด่วนพวกคุณ อย่าโทษฉันที่ทำให้ฉันขุ่นเคือง Jiang Feng พูดด้วยน้ำเสียงทุ้ม แน่นอนว่าผู้ที่สามารถได้ยินและแสดงความคิดเห็นของเธอคือหญิงหลงเองและผู้หญิงอีกสองคนตกอยู่ในอาการโคม่าเห็นได้ชัดว่าถ้า Jiang Feng ไม่ล้างพิษมันอาจจะสายเกินไปหญิงหอรองอพอยักหน้านั่งข้างฉันก่อนสิ หลังจากที่ Jiang Feng พูดจบเขาก็ช่วยหญิงหลงนั่งข้างเขาจากนั้นก็หาที่สะอาดสำหรับวางมู่ซวนและฉู่เทียนเย่ไว้บนหลังของพวกเขา จากนั้น Jiang Feng ก็ถอดเสื้อผ้าของทั้งสองคนออก อิงรองหน้าแดงเล็กน้อยเมื่อมองจากด้านข้างลองคิดดูรอสักครู่คุณอาจต้องยอมรับการรักษาของ Jiang Feng Jiang Feng หยิบเข็มเงินออกมาและเจาะจุดฝังเข็มของมูเอ็กอวนและชูเทียนยูอย่างรวดเร็ว จากนั้นเริ่มควบคุมเข็มด้วยฉีและหมุนเข็มเงินไปเรื่อยๆ หลังจากนั้นไม่นานบริเวณบนร่างของสตรีทั้งสองที่ถูกเข็มเงินทิ่มแทงก็เริ่มเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน สีม่วง และสุดท้ายเป็นสีดำ เมื่อความมืดมิดในจุดหนึ่งเอ่อล้นไปตามเข็มเงิน Jiang Feng ก็ดึงเข็มเงินออกมาในที่นั้น จากนั้น Jiang Feng ก็บีบมันด้วยมือของเขาและเลือดสีดำก็ไหลออกมาจากที่นั่น Jiang Feng เช็ดเลือดสีดำด้วยกระดาษ จนเลือดเปลี่ยนจากสีดำเป็นสีแดง หลังจากที่เลือดของคนทั้งสองเปลี่ยนเป็นสีแดงอย่างสมบูรณ์ Jiang Feng ก็รีบสวมเสื้อผ้าให้พวกเขาอิ่งรองหน้าแดงเป็นเวลานานอะแฮม ด้วยเสียงไอมู่ซวนและฉู่เทียนเย่ตื่นขึ้น เจียงเฟิง พี่เฟิง ผู้หญิงสองคนเรียกพร้อมกัน แม้ว่าตอนนี้พวกเขาจะอยู่ในอาการโคม่าแต่พวกเขาก็ยังมีสติสัมปชัญญะ ในความงุนงงพวกเขายังรู้ว่าเจียงเฟิงล้างพิษด้วยตัวเอง ตื่นแล้วเหรอไปนอนเถอะฉันจะล้างพิษหญิงหลงเดี๋ยวนี้ เจียงเฟิงพูด ผู้หญิงสองคนพยักหน้าพวกเขาเหนื่อยมากจริงๆ ดังนั้นพวกเขาจึงหลับตาลงอีกครั้ง หลงหลงนอนลง เจียงเฟิงทำตามรูปแบบเดิมและล้างพิษในร่างกายของหญิงหลง แต่สิ่งที่เจียงเฟิงไม่รู้ก็คือในระหว่างกระบวนการล้างพิษอิงรองผู้หญิงสองคนที่ควรจะนอนข้างๆเขาลืมตาขึ้นและดูกระบวนการล้างพิษอิงรองของเจียงเฟิงด้วยการแสดงออกที่ซับซ้อน พวกเขาทุกคนรู้ว่าเจียงเฟิงต้องล้างพิษด้วยตัวเองด้วยวิธีเดียวกันในตอนนี้หลังจากที่เจียงเฟิงกำจัดสารพิษให้กับอิงรองแล้วอิงรองก็แต่งตัวเช่นกัน ตกลง เจียงเฟิงถอนหายใจด้วยความโล่งอกมองไปที่อิงรองที่เหนื่อยล้าแล้วถาม ทำไมคุณทั้งสามคนถึงอยู่ด้วยกัน บทที่ 2355 อิงรองถอนหายใจและพูดว่าเดิมทีฉันไปที่เมืองหลวงของจักรวรรดิเพื่อค้นหาเทียนยูต่อมาฉันได้ยินว่าอาณาจักรลับบนเกาะตะวันออกเฉียงใต้เปิดขึ้นและเทียนยูบอกว่าเธอต้องการมามูเอ็กอวนที่พูด ถึงธุรกิจในเมืองหลวงของจักรวรรดิก็สนใจเช่นกันในเวลานั้นเธอคิดว่าฐานการบ่มเพาะของฉันไม่เลวและฉันควรจะสามารถปกป้องพวกเขาทั้งสองได้ ดังนั้นเราจึงนัดหมายเพื่อมาที่นี่ด้วยกัน อัญญประกาศคู่ สัตว์ร้ายที่รกร้างที่นี่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากที่เราเคยพบมาก่อน เมื่อเราต้องการกลับไปเราตระหนักว่าเราไม่สามารถกลับไปได้ กิ้งก่ายักษ์ที่อยู่ด้านนอกได้ปกป้องเราเป็นเวลา3 วันแล้ว หากไม่ทำเช่น นั้นมาอีกฉันเกรงว่าเราจะยื้อต่อไปไม่ไหวแล้วเมื่อถึงจุดนี้น้ำเสียงของหญิงหลงเริ่มไม่สบายใจ ผู้หญิงสองคนที่อยู่ถัดจากพวกเขาก็พยักหน้าเช่นกัน และสายตาที่มองไปยังเจียงเฟิงก็แน่วแน่ เดิมทีพวกเขาสนใจเจียงเฟิง แต่ตอนนี้อยู่ในช่วงเวลาที่สิ้นหวังที่สุด เจียงเฟิงปรากฏตัวต่อหน้าพวกเขาราวกับผู้ช่วยชีวิต และยังช่วยให้พวกเขากำจัดสารพิษในร่างกาย ช่วยชีวิตพวกเขา สิ่งนี้ทำให้พวกเขาแน่ใจมากขึ้นว่าเจียงเฟิงคือคนที่เขาถูกกำหนดให้เป็น Jiang Feng ถอนหายใจและพูดว่ายังโชคดีที่ปู่ของเทียนยูไม่สามารถหาเทียนยูได้ดังนั้นเขาจึงบอกฉันเกี่ยวกับเรื่องนี้ ไม่เช่นนั้นคุณ Jiang Feng ยังพูดไม่จบแต่ความหมายผู้หญิงทั้งสามคนรู้ยังนึกถึงตอนนี้แล้วน่ากลัวจริงๆพี่เฟิงถ้าพี่มาก็ดีแต่เราจะออกไปยังไงล่ะฉู่เทียนเย่พูดด้วยใบหน้าที่ขมขื่น Jiang Feng คิดอยู่ครู่หนึ่งและขมวดคิ้วเล็กน้อย ใช่ฉันจะออกไปได้อย่างไร คุณไม่สามารถออกไปล่อมอนสเตอร์ตัวนั้นได้อีกใช่ไหม หลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง Jiang Feng ก็พูดว่าฉันจะออกไปดูสถานการณ์พวกนายอยู่ข้างในอย่าออกไปอีกฉันรู้ Jiang Feng พยักหน้าจากนั้นทิ้งอุปกรณ์ส่องสว่างไว้เบื้องหลังและเริ่มเดินออกไปข้างนอก เมื่อเขาไปถึงที่หนึ่ง Jiang Feng ก็หยุดมีร่องรอยการสึกกร่อนที่ผนังหินด้านหน้า กล่าวคือจิ้งจกยักษ์สามารถเลียได้ถึงตรงนี้ฮวนฮวนคุณช่วยล่อมันออกไปได้ไหม Jiang Feng ถาม จิ้งจอกน้อยยบยักหน้าข้าจะพยายามหลังจากพูดฮวนฮวนก็กระโดดลงจากไหล่ของ Jiang Feng ความเร็วของหวนหวนเร็วมากและเธอรีบไปที่ทางเข้าถ้ำในพริบตา จากนั้น Jiang Feng ก็เห็นเงาดำพุ่งเข้าหาหวนหวน หวนหวนหันหลังกลับและวิ่งเข้าไปข้างในบูมมีเสียงดังโครมครามอีกครั้งและจิ้งจกยักษ์ก็เริ่มใช้หัวของมันกระแทกทางเข้าถ้ำอีกครั้ง เมื่อยืนอยู่ในถ้ำ Jiang Feng ดูเหมือนจะรู้สึกว่าโลกสั่นสะเทือน ช่างเป็นคนขี้บ่นจากนั้น Jiang Feng ก็เห็นลิ้นที่ยาวและหนาซึ่งยื่นออกมาตามรูอย่างรวดเร็วหวนหวนรีบเข้าไปในอ้อมแขนของเธอก่อนที่ลิ้นจะติดอยู่กับเธอ Jiang Feng ก็รีบกลับมาพร้อมกับหวนหวนในอ้อมแขนของเขาลิ้นยืดออกไปไกลกว่า 20 เมตรและหยุดเคลื่อนที่ไปข้างหน้า จากนั้นจึงเริ่มเขย่าผนังหินโดยรอบ หลังจากนั้นไม่นานลิ้นก็หดกลับและ Jiang Feng ได้กลิ่นที่น่าขยะแขยงอีกครั้ง Jiang Feng หันหลังกลับและกลับไปแล้วพี่เฟิงล่ะหญิงหลงถามมูเอ็กอวนและชูเทียนยูมองไปที่ Jiang Feng อย่างกระตือรือร้น Jiang Feng ส่ายหัวไม่ได้มองโลกในแง่ดีเกินไปผู้ชายคนนี้ระแวดระวังเกินไปข่าวนี้ค่อนข้างน่าตกใจพอสมควร แต่เนื่องจากการมาถึงของ Jiang Feng พวกเขาทั้งสามไม่ได้รู้สึกสิ้นหวังมากนักในเวลานี้ เดิมทีฉันรอที่จะตายแต่ตอนนี้การได้รอที่จะตายกับคนที่ฉันชอบก็ดูจะไม่เลวร้ายนัก Jiang Feng หยิบบิสกิตอัดออกมาจากกระเป๋าเป้ของเขาและส่งให้ทั้งสามคนคุณหิวแล้วกินอะไรก่อนพวกเขา ไม่ได้กินอะไรมา 2-3 วันแล้วกระสุนและอาหารเกือบหมดแน่นอนว่าทั้งสามคนกำลังหิวโหยดังนั้นพวกเขาจึงหยิบบิสกิตและยัดบิสกิตเข้าปากโดยตรงโดยไม่คำนึงถึงภาพลักษณ์ที่เป็นสุภาพสตรี บทที่ 2356 เจียงเฟิงและสตรีทั้งสามอยู่ในถ้ำอีก2 วัน ในช่วง2 วันนี้เจียงเฟิงต้องปล่อยให้หวนหวนออกไปทดสอบเขาเป็นครั้งคราว กิ้งก่ายักษ์ยืนเฝ้าปากถ้ำไม่ไปไหน ดูเหมือนว่าผู้ชายคนนี้ได้ตัดสินใจว่านอกจากนิวเคลียสของคริสตัลในตอนเริ่มต้นแล้วจะต้องมีนิวเคลียสของคริสตัลอื่นๆในร่างกายของเจียงเฟิงเจียงเฟิงก็ทำอะไรไม่ถูกเกี่ยวกับเรื่องนี้เช่นกัน หากยังเป็นเช่นนี้ต่อไปการปันส่วนจะไม่เพียงพอ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือในช่วง2 วันที่ผ่านมาทั้ง4 คนอยู่ด้วยกันและมันก็น่าอายมากขึ้นเรื่อยๆแน่นอนว่าความลำบากใจส่วนใหญ่เกิดจากเจียงเฟิง สำหรับผู้หญิง3 คนพวกเขาไม่เคยเบื่อเลยพวกเขามักจะหาเหตุผลต่างๆนานาเพื่อแกล้งเจียงเฟิงและดูเหมือนว่าพวกเขาจะสนุกกับมันด้วยกัน ในท้ายที่สุดผู้หญิงทั้ง3 คนถึงกับพูดติดตลกว่าพวกเธอกำลังจะตายในไม่ช้าดังนั้นพวกเธออาจจะเป็นคู่แท้กับเจียงเฟิงก่อนที่พวกเธอจะเสียชีวิตสิ่งนี้ทำให้เจียงเฟิงอับอายและทำอะไรไม่ถูก เมื่อเจียงเฟิงรู้สึกอายเขาทำได้เพียงคุยเป้ของเขาเพื่อหาอะไรกินแต่อาหารในเป้ใบนี้หมดไปนานแล้วมีที่ไหนอีกเจียงเฟิงเขย่ากระเป๋าเป้สะพายหลังของเขา โอกาสและจุดจบเล็กๆเช่นการฝังเข็มและขวดยาหลุดออกมาหรือ นี่คืออะไรเจียงเฟิงตกตะลึงเมื่อเห็นกล่องเล็กๆเขาเปิดกล่องและประหลาดใจ คุณลืมเรื่องนี้ไปได้อย่างไร เจียงเฟิงไม่สามารถหัวเราะหรือร้องไห้ได้นี่มันอะไรกันผู้หญิงหลายคนขึ้นมาพร้อมกันเจียงเฟิงหยิบสิ่งที่อยู่ในกล่องออกมากระดาษเครื่องรางยันล่องหน อะไรนะยันล่องหนผู้หญิงทั้งสามคนตัวแข็งพร้อมกันอิ่งรองกระพริบตามองค์ไปที่เจียงเฟิง แล้วพูดว่าจริงเหรอ ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันท่านอาจารย์เจียงส่งสิ่งนี้มาให้ข้าข้ายังไม่ได้ลอง แต่ถ้ามันล่องหนได้จริงๆข้าก็คิดว่าเราจะผ่านพ้นปัญหาไปได้ หลังจากผ่านไป2 วันเจียงเฟิงตรวจสอบแล้วรู้ว่ากิ้งก่าที่อยู่ข้างนอกนั้นจมูกบอดกล่าวอีกในหนึ่งกิ้งก่ายักษ์ไม่ได้ใช้กลิ่นในการหาคนแต่ใช้การมองเห็นในการหาเหยื่อเท่านั้น มีสัญลักษณ์ล่องหนหลายอันเพียงพอสำหรับหนึ่งคนเจียงเฟิงซ่อนจิ้งจอกน้อยไว้ในอ้อมแขนของเขาจากนั้นหยิบยันล่องหนออกมาและพูดกับผู้หญิงทั้งสามคนว่าดูผลเจียงเฟิงติดยันล่องหนบนร่างกายของเขา ในเวลาเพียง5 วินาทีร่างของ Jiang Feng ก็หายไปในอากาศผู้หญิงทั้งสามมองหน้ากันแล้ว หญิงหลงพูดด้วยใบหน้าจริงจังฉันเห็นเสื้อผ้าแต่ฉันไม่เห็นคุณ คุณต้องถอดเสื้อผ้าออก จริงเหรอ Jiang Feng รู้สึกสับสนเล็กน้อยเขาถอดยันล่องหนคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วยื่นมือไปติดยันล่องหนบนร่างของหญิงหลงวินาทีต่อมาร่างของหญิงหลงก็หายไปเช่นกัน Jiang Feng พูดด้วยใบหน้าเย็นชาฉันรู้แล้วฮิฮิ ผู้หญิงทั้งสามคนหัวเราะออกมาใจคุณใหญ่พอจริงๆ Jiang Feng ถอนหายใจจากนั้นเขาก็หยิบยันล่องหนออกมาและแจกจ่ายให้กับมูเอ็กอวนและชูเทียนยู จับมือและตามฉันมา Jiang Feng กล่าวหลายคนจับมือกันแล้วแปะยันล่องหนด้วยกัน Jiang Feng เดินออกไปอย่างช้าๆกิ้งก่ายักษ์ได้ทำให้หิมะบนพื้นดินแข็งตัวแล้วดังนั้นคุณจึงไม่ต้องกังวลเรื่องรอยเท้าหากคุณเหยียบหิมะ Jiang Feng และคนอื่นๆมาถึงทางเข้าถ้ำอย่างระมัดระวัง จากนั้น Jiang Feng ก็โผล่หัวออกมาและมองไปรอบๆตะกรวดกำลังงีบหลับอยู่ข้างๆ